หนาน้อยกัน เอาพี่คือบอกว่าดีครู
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาบ้านนักเรียนนะครับ คุณแบ๊กนะครับ ไปซ่อนลูกฮวกมานะครับ เต็มกะละมังนะครับ เก่งมากนะครับ ไปเอามาจากอ่างไหนลูก ฮะ
อ่างใช้บ่อย
เอามาแต่ใส่นอลูกฮวกเนี่ยนะ
อ่างวัดตะวันแข็ง
บ้านไหนครับ บ้านไหน ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลูกฮวกนะครับ ลูกกบนะครับ
ลูกอ๊อด
อีสานเรียกว่าลูกฮวก จริงๆแล้วเป็นลูกกบนะครับ ลูกออสนะครับ
แป๊บว่าก็วันนี้ดุอัดนะ
ตัว ตัวอ่อน
ดุออด
ของ กบนะครับ อีสานเรียกลูกฮวก จริงๆเป็นลูกกบ นะครับ ตัวเป็นๆนะครับ ตัวเป็นๆ
อาบน้ำเลย
ป้าป้า
ขายขายจังไดครับนี่
เอามึงก็ไปอาบ
ขายเป็นกองเป็นขีดจังไดนี่
โอ้ยบ่ได้ขายค่ะมันเอามากินเฮา
โอ้บ่ได้ขายเนาะครับมาหากินเนาะถ้าผู้ใดมาเจอก็ฝากมันบ่
จ้า
ฝากแล้วเนาะมาพ่อมาพบก็ฝาก แต่ขอบคุณมากครับครูตึงไม่กินลูกกบนะครับ กินแต่ลูกเขียด <laughs> แซ่บบอคุณบิ๊กตำมะฮุง
บอกแม่
กินอย่างเดียวเลย
ครับ
แซ่บอยู่
นักเรียน
ยางแซ่บครับ ตำมะฮุงยามยางแซ่บนะครับ
ไข่แมงดา
ย่ามบายนะครับ
ตอนเที่ยงเนี่ย
ไปซ่อนลูกฮวกแต่ได้แมงดามาไม่รู้หมายความว่ายังไงนะครับคำว่าไปหาลูกกบลูกเขียดแต่ว่าได้แมงดามาครับ แมงดาหัวขาดนะครับ
โอ้ยเสีย
ใช่ไหมลูก
กำบัวไว้ก็ไปอยากมันกัดเถอะ
อ๋อเคล็ดลับคือกลัวมันกัดหรือว่ากลัวมันบินหนีนะครับ ตัวผู้หรือตัวแม่เนี่ย
มันตอดเจ็บไปได้ค่ะ
ตัวผู้หรือตัวแม่แมงดาเนี่ย
ตัวแม่ค่ะ
โอ้ขั้นตัวผู้เขาถึงเอาแล้วเนาะ ขอซะว่า
ตัวผู้มันจะตัวน้อยๆจ้ะบ่หอม
ตัวตัวบ่เอา มันบ่หอมเนาะตัวแม่เนาะโอ้
เอานาสองตัวได้ไหมนั่ง
ได้ตัวเดียว
อยู่ไส
ได้ตัวเดียว
อยู่ตู้
บ้านคุณแบ๊กนะครับ มาเยี่ยมบ้านแต่ว่ามาเจอนะครับกำลัง ไส้ขี้ลูกกบอยู่นะครับ <laughs> อย่างเมามันนะครับ ไม่ได้สนใจคุณครู
ยิ้มได้ไหม
ไม่สนใจคุณครูนะครับ คุณครูมาเยี่ยมบ้าน แต่ว่าไส้ลูกกบ
แบกซื้อมือสองนิ้ว
ใส่ลูกเขียดเซ้ยอยู่ครับเนี่ยใส่ลูกฮวกอยู่ครับเก่งมากนะครับ นี่คือความสามารถพิเศษนะครับ ใส่ลูกฮวก ใส่ลูกกบ ใส่ลูกกบ ลูกเขียด อุดมสมบูรณ์นะครับ อีสานนะครับบ่อื่นแนวกินนะครับฝนตกมากนะครับ นี่คือวิถีชีวิตนะครับ ลูกกบลูกเขียด นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ